เขิน
อย่าเขินดิ
เขินแล้ว
อ่ะมาค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาพร้อมรอก่อนนะ
เขินแล้วจ้ะ
ฟิล์มธนภัทร จะอยากเห็นร่างทองตอนนี้ได้ไหม
อะไรนะ
ไม่ได้
ติติ
ไง
หมายความว่าไง
ถ้าถ้าขอดูร่างทองตอนนี้ได้เปล่า
ดู secret หน่อยค่ะ
เออ
ฮะ
ถ้าดูขอดู
ซีเกตไปดูในละครครับ
อ่า อ่าไปละครกำลังร้อนแรงมากครับแบบเรื่องนี้อ่ะเอา
ครับผม อ่ะติดโอ๊ย อ่ะติดไมค์เสร็จเรียบร้อยครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างกับละครตอนนี้ที่แบบกำลัง on air ที่คือร้อนแรงมากกระแสก็คือมาดีมาก
ก็สนุกมากครับแล้วก็นั่งนั่งดูเองด้วยแล้วก็รู้สึกว่าชอบเรารู้สึกว่าทุกคนทุกคนเต็มที่กับงานมากคือแบบมันเหมือน
อืม
มันเหมือนได้เทพเจ้ามารวมกัน หมายถึงว่าแบบทั้งทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วเราก็ทำงานกันแบบเต็มที่เราเลยรู้สึกว่า
หลังเออ
เออพอผลงานมันออกมาแล้วมัน มันหายเหนื่อย
อืม
แล้วกระแสผมว่า feedback จากคนดูก็ก็ดีครับ
อืม อืมแสดงว่าระหว่างทางการทำงานนี่ทุกคนนี่แบบว่าจริงจังซีเรียสกับมันมาก
คือเวลาทำงานทุกคนทุกคนจริงจังมากแต่ว่าเวลาที่ไม่ได้อยู่ในซีนทุกคนก็คือ ติดเล่นมาก เพราะว่าละครมันเครียด
เออ เออ
ละครมันเครียดมากครับ
และที่นี่พอมันปะมันต้องปะทะกันเยอะมากนะในในในที่ที่ดูมาเนี่ยเนี่ยแต่ละฉากแต่ละตอนเนี่ย
ใช่ ใช่ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อแม่กับลูก
เออ
พ่อกับลูกหรือว่านางเอกกับพระเอกก็คือ
เออ
ก็คือทะเลาะกันตลอดเวลา
เออ
แต่ว่าคือเบื้องหลังจริงๆก็คือทุกคนเป็นคนที่ ตลก
เออพอพอในฉากก็สาดมันต้องสาดไฟใส่ถึงขนาดนั้นนะเป็นไงบ้างฟิล์มเรื่องการทำงาน
เบื้องหลังใช่ไหมเบื้องหลัง
เออเบื้องหลัง
คือเบื้องหลังเพราะมันมันเหมือนเบื้องหน้ามันเหนื่อยมากอ่ะเบื้องหลังทุกคนก็จะเล่นตลอดเวลา
อืม เออ
คือถ้ายังไม่ห้าสี่สามสองทุกคนก็จะคุยเล่นตลอดเวลา
เออ พอพอ in character ปุ๊บก็เป็นอีกคนหนึ่งเลย
พอห้าสี่สามสอง แล้วก็เข้าหันมาเล่นหันเข้ามาทำงานกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ พอกระแสตอบรับออกมาดีขนาดนี้ความรู้สึกของเราเป็นไงบ้างฟิล์ม
ดีใจมากครับดีใจมากเมื่อกี้เมื่อกี้ยังคุยกับเอ่อนางเอกอยู่เลย
เออ
ก็คือแบบ
มีเออ
เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยผลงานที่เราทุกคนตั้งใจทำออกมาครับมัน มันออกมาดีมากเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
มัน มันหายเหนื่อยอ่ะ
เอออันนี้เป็นการร่วมงานครั้งแรกระหว่างมีนกับ
ใช่ครับเป็นการทำงานด้วยกันครั้งแรกระหว่างผมกับมิน
มีนใช่ไหมฮะ อืมพอเป็นอย่างนี้พอกระแสออกมาดีขนาดนี้เราแบบเออนะภูมิใจกับมันขนาดไหนสองคน
ภูมิใจครับภูมิใจที่แบบ ภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ว่าแค่ว่า เพราะว่าพระเอกนางเอกแต่มันยังมีหลายๆคนที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเรื่องไม่ว่าจะเป็นพี่นกสินใจพี่แซมยุรนันท์พี่เอ่อพี่ท็อปจรนนาน่ารวมถึงเพลงขวัญแล้วก็มีคนอื่นๆอีกเยอะมากรวมถึงผู้กำกับคนเขียนบท
อืม
รวมถึงพี่ปุ้ยด้วยคือผมรู้สึกว่า ถ้าเรา ถ้าเราขาดคนใดคนหนึ่งไปละครมันจะคงจะไม่ได้เป็นรสชาติแบบเนี้ย
เออทุกคนลุ้นว่า อี พี ต่อไปจะเป็นยังไง
ใช่แล้วมันจะมันจะลุ้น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 แล้วก็สนุกขึ้นไปเรื่อยๆความสนุกของเรื่องนี้คือมันหักมุมตลอดเวลา
เออทุก อีพีมันมันมันคาดเดาไม่ได้ไง เออ
แล้วตอนที่เราเราถ่ายทำอยู่แล้วเราได้บทมาอย่างเงี้ยเรายังรู้สึกเลยว่า เราเดาแล้วว่าตอนต่อไปต้องเป็นอย่างนี้ด้วยความด้วยความที่หลายๆคนทำงานมาเยอะเราก็จะเดาบทเป็นแบบนี้แต่พอบทมาจริง
เออ เอาไม่ใช่
หักอีกแล้ว
จริง
เอ้า
เออ
เอ้า
นี่ไง
อย่างนี้ตลอดเวลา
เออทุกคนคนดูก็จะเป็นอย่างนั้นทุกวันเนี้ย
ใช่แล้วคนดูก็จะ อย่างเงี้ย
เออ
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของของละครเรื่องนี้ที่คนดูจะรู้สึกว่า เราคาดเดาละครเรื่องนี้ผิดบ่อยจังเลยนะ
เออเออ มีอะไรต่ออีกไหม
แล้วละครเรื่องอื่นล่ะคะ มีตอนนี้มีละครอีกเรื่อง
ตอนนี้มีสองเรื่องครับก็มีมีเกมรักปาฏิหาริย์ที่ on air อยู่ครับแล้วก็มีแม่หยัว
อ่าเออแม่อยู่เออเออใช่แม่อยู่กำลังจะมา
กำลังจะ on air แล้วเขาประ เขาประกาศแล้วแม่หยัวกำลังจะมานะฮะยี่สิบสี่ตุลาคมนี้นะครับ
ใช่แม่อยู่กำลังจะมา อ่าฮะ
กระแสแรงทุกเรื่องเลย
ทางหน้าจอ
เออของพิมพ์เนี่ยคือกระแสแรงทุกเรื่องเลยนะ คือ เออ เออคือเราไม่ห่างจาก
จะได้มีเงินมาซื้อของเล่นอีกครับ
<laughs> คือเราไม่ห่างจากหน้าจอเลยนะฟิล์มจริง
ที่อืมผมห่างไปตั้งห่างไปตั้งเท่าไหร่เพิ่งจะเพิ่งจะได้กลับมาเอง
ๆไม่เจ็บนะ
เป็นจังหวะครับเป็นจังหวะมากกว่าจริงๆ จริงๆเกมรับถ่ายมาตั้งแต่ต้นปีไม่อยู่เพิ่งมาได้ถ่ายกลางปีเองครับ แต่ว่าผมว่ามันเป็นจังหวะที่
แต่
ที่ทางทางผู้ใหญ่เขามีข้อตกลง
อืมอืมแต่พอพอมันมาออกอากาศมาอาจจะมีช่วงที่ทับซ้อนกันอยู่
มีข้อตกลงกัน ก็อาจจะมีครับ
อ่าพอเป็นอย่างนั้นเรากังวลไหมอ่ะอีกเรื่องอีกวันวันหนึ่งก็เราอีกวันหนึ่งก็เรามันมันทับซ้อนกันอีกมาทับซ้อนกัน
ผมว่าผมว่าปล่อยให้คนดูเลือกเองแล้วกันว่าว่าชอบ character แบบไหน
อ่า
แล้วก็ชอบ ชอบรสชาติละครแบบไหนเพราะผมว่าเราเราคงไปแบบ ไปนั่งกังวลอย่างเดียวแล้วคงมันคงไม่ช่วยอะไรอ่ะแต่ว่าผมเอาเป็นว่า
เออเออ
เป็นกำลังใจให้กับละครทั้งสองเรื่องเลยดีกว่าให้ มีคนดูชอบเยอะ
เออเออ
แต่ต้องเจอฟิล์มกันเกือบทุกวันเลย
วันนะ
ๆก็น่าจะสี่วัน
วันเออพิมพ์สี่วัน
แต่ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแหละมันไม่ได้ไม่มันไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นเพราะว่าเกมรักก็
เออ อืม มันมีกี่พีเรื่องเกมรักอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่ากี่พีพี่ก็ไม่รู้
สิบเท่าไหร่นะฮะสิบสิบหก
อ๋อ
สิบหก อี พี มั้งครับไม่แน่ใจ
อ่าอ่า
ไม่แน่ใจ
เรื่องของได้ครบยัง
ยังจบยัง
ได้ผอมผอม
ไม่หอมมาร่างทองของเธอ
ไม่ผอมแล้วอันนี้อ้วนแล้ว
เออเออนี่ว่าแล้วเหรอ
อ้วนขึ้นมาตั้งเยอะแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
ร่างทองมาหรือยัง
ร่างทองมาแล้วไงร่างทองร่างทองยังดูเหมือนเดิมป่ะ
ล้าง ล้างทอง ทองน้อยลงนิดนึง
อ่า เป็นเป็นเป็นเพราะ
ตอนตอนแรกเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ตอนนี้ก็น่าเหลือสักประมาณเก้าสิบแล้วกัน
อ่า อ่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรอ่า
ก็ เราก็รู้สึกว่าเราทำงานเสร็จแล้วเราก็ควรให้รางวัลตัวเองในการกินบ้าง
อ่าเออยากไหมตีฟิล์มในการ maintain ตัวร่างทองเอาไว้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงบ้าง
ตอน maintain ผมว่าผมชินแล้วชิน
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้นครับหมายถึงว่าเราสามารถออกไปกินข้าวกับเพื่อนได้ออกไปไป
อืม
hang out กับเพื่อนได้ แล้วก็ผมสามารถไปไปนั่งกินข้าวตามตามที่ต่างๆกับเพื่อนๆได้แล้ว สามารถกินพิซซ่ากินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้เพราะว่าช่วงที่ผม
อ่า
diet ที่ผ่านมาคือเราจะเตรียมกับข้าว สามมื้อไว้สามมื้อออกจากบ้านตลอดเวลาคือกินกินแค่ข้าวตัวเอง
อ่า คือมีวินัยขนาดนั้นเลยต้องกินแบบของตัวเองเท่านั้นเลย
ใช่ครับ
แต่นี่คือใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นแล้ว
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นใช่ เพราะว่าเพราะว่าก่อนมางานก็ยังไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย
เออ
แต่ความตั้งใจคือก็ยังคงไว้บ้าง
เยอะ
คงไว้เยอะครับตั้งใจว่าคงไว้เยอะก็เราจะมันจะเหมือนมีน้ำหนักที่มีตัวเลขที่มันอยู่ในใจ
อ่า
มีรูปร่างที่อยู่ในใจว่าอันเนี้ย
อ่า อืม
คือปล่อยไปปล่อยไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้ากู้ถ้าปล่อยไปไกลกว่านี้แล้วกู้กลับมาจะใช้เวลานานมากจะเหนื่อยมาก
อ่า ไม่ นานมาก
แต่ว่าถ้าจากจุดนี้กลับไปจุดนั้น
อ่า
จุดที่มันพีคที่สุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบนิดเดียวแล้วเราจะรู้สึกว่าเราเราไม่ต้องเหนื่อยมาก
อ่า
ผมก็จะกลับมาอาคุมอาหารแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยตัวเองกินแบบไหนแล้วเอฟเฟกต์กับร่างกายตัวเองแบบไหน
อ่า
อะไรอย่างนั้น
ก็ยังรักษามันไว้ดูได้อยู่
ได้ประมาณได้ได้เกือบทั้งหมดครับ แต่ก็ยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม เสื้อผ้านี่ต้องเปลี่ยนใหม่หมดไหมพี่ในตู้เนี่ยต้องต้องยกเปลี่ยนไปยกรถไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนครับ เพราะว่าใส่ไม่ได้หลุดตูดหมดแล้ว
<laughs> เรื่องจริงเรื่องจริง
เปลี่ยนส่วนที่ส่วนที่เปลี่ยนเยอะที่สุดคือกางเกง
โอเคเออ
เพราะว่าเอวเอวมันหายไปเยอะมากครับ
อ่าอ่า
ตอนนี้เรียกว่าพอดีหรือยัง
หมายถึงว่า
โอเคหรือยัง
มันพอดี body มันแบบพอดีกับที่เรา
พอใจ
เราเราเราหรือยัง
จริงๆ ผมว่า ก็เป็น body ที่อาจจะไม่ได้พอใจมากแต่ว่าก็เป็นเป็น
อ่า
body ที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมมีความสุขกับทุกๆด้านมากที่สุดดีกว่า เพราะว่าเราได้กินได้กินขนมได้กินอะไรในทุกๆวัน เพราะว่าช่วงนั้นก็คือผมไม่กินอะไรเลยหมายถึงว่าไม่กินอะไรที่อยู่
ที่นอกเหนือ
นอกเหนือจากตาราง
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
เราเอาทุนทำมาถึงได้ขนาดนี้แล้วมันมีโปรเจกต์อื่นที่จะใช้มันอีกไหมฮะเพราะว่ายังเออยังไงมันก็ได้ร่างทองมาขนาดนี้แล้ว
ก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันหายไปแล้วต่อให้ไม่มีโปรเจกต์ก็อยากให้มันอยู่
เออ
อ่ะอาจจะไม่ได้แบบเท่าตอนแบบดีที่สุดแต่ว่าก็ก็ขอขอให้มัน
เออ เออ
ถอดเสื้อมาแล้วไม่อายใครล่ะ
อ่าแล้วแสดงว่าบทบทไหนที่จะต้องรับเป็นคุณอ้วนรับไม่ได้แล้วสิต่ออย่างเงี้ย
ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ บทแบบนี้ติดต่อเข้ามาถ้าถ้ามีบทแบบนี้ติดต่อเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาก่อนขอขออ่านบทก่อนละกันแล้วถ้ามันน่าสนใจเราก็ยอมอ้วนได้เราก็ยอมอ้วนได้เพราะว่าเราเราก็รู้วิธีเอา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 ลงแล้ว
เออ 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 เออว่า เออ อ่า อ่ะโอเคขอบคุณค่ะธน
โอเค
โอเคคร
ภัทรั
บขอบคุณครับ
ยินชอถ่ายรูป
เสียตังค์ยัง
แล้วก็จะเคลียร์
ซื้อกันบ้างไหมเนี่ย
เขาไม่ขาย
เขาจะเคลียร์ของ
เขาจะ
เออว่า
แล้ว